สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Roland XPS หกสิบ นะครับผมอยู่กับผมครับต้านามนนท์ครับผม อันนี้ครับเครื่องสวยๆครับผม เครื่องสวยๆสวยมากเลย อันนี้เดี๋ยวมาให้ชมแซม ตัวอย่างแซมบางบางบางตัวนะครับผมแซมที่ผมแซมไว้ให้ครับผมรุ่นนี้แซมได้เยอะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังบางเสียงครับ พอดีจะรีบไปส่งเครื่องให้ลูกค้าครับผม อันนี้แคนประยุกต์ครับผมในสไตล์ของเราครับผม อันนี้เล่นมือเดียวนะครับ พอดีอีกมือหนึ่งถ่ายกล้องครับผม อันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผมนอกนั้นก็จะเป็นเดี๋ยวให้อันที่เรียงไว้ให้ดูนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นเป็นแบ่ง part ครับผม อันนี้ที่ผมแบ่งไว้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแซกแซกกับ ดี ห้าสิบ เนาะ อาจจะให้ดูฟังแต่เสียงนะครับ ฝีมืออาจจะไม่เท่าไหร่ครับ ห่างคีย์บอร์ดไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม รุ่นนี้จะเปลี่ยนเสียงไม่ตัดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนแบงค์ได้เยอะนะครับตัวนี้ อันนี้จะรีวิวแบบให้ฟังคร่าวๆแบบเร็วๆนะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ รีวิวให้ฟังเบื้องต้นนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากดูแซมคร่าวๆเดี๋ยวถ้ามีเวลาอีกครั้งก็จะอัดให้ฟังเต็มๆผ่านเสียงจากเครื่องโดยตรงครับอันนี้พอดีรีบไปส่งเครื่องให้ลูกค้าครับผมพอดีจะไปธุระ เดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไงก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมสำหรับ Roland XPS หกสิบ ครับตัวนี้หกสิบครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ